เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ตอนนี้ บีโมผู้เป็นสามีเพิ่งจะได้บรรจุเป็นครูของรัฐบาล แต่ในตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาหนี้สินอย่างหนักและไม่มีทีท่าว่าจะจ่ายหนี้นั้นได้ บีโมเลยตัดสินใจเลือกย้ายตัวเองไปเป็นครูในหมู่บ้านชนบทที่ห่างไกล เพื่อหนีปัญหาหนี้สินและเริ่มชีวิตใหม่กับสรีผู้เป็นภรรยา และที่ต้องย้ายไปทั้งที่สรีกำลังท้องก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้เจ้าหนี้ของเขาเริ่มตามทวงมากขึ้นทุกวัน และขู่ว่าจะทำร้ายทั้งสองคนถ้าไม่ยอมเอาเงินมาจ่าย และเมื่อคนจากหมู่บ้านมารับพวกเขา ทั้งสองก็ได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านที่กำลังจะไป ว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ตัดขาดจากโลกภายนอก และยังเคยมีเหตุการณ์ประหลาดก่อนจะเกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่จนทำให้หลายชีวิตที่นั่นต้องตายจากไป และเหตุการณ์ประหลาดที่เคยเกิดขึ้น มันก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ระหว่างทางขณะที่สรีกำลังเคลิ้มหลับเธอก็ได้เห็นใบหน้าของหญิงแก่คนหนึ่งที่มาพร้อมกับแสงไฟสีแดง กำลังลอยจ้องมองเธอก่อนจะหายวับไป โดยที่ภายในรถไม่มีใครรู้สึกหรือเห็นแบบเดียวกับเธอเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ขณะที่สรีกำลังอาเจียนเพราะเมารถ อยู่ๆก็มีโลงไม้พุ่งออกมาจากป่าและค่อยๆขยับหาพวกเขาราวกับมันมีชีวิต ทุกคนจึงรีบขึ้นรถและพยายามเร่งเครื่องหนี และหลังจากที่หนีมาได้บีโมจึงได้เอ่ยปากถามคนขับว่านั่นมันคืออะไร พวกเขาจึงได้เล่าให้บีโมได้ฟัง ว่าในละแวกนี้เวลาที่มีคนจากไป พวกเขาจะไม่ฝังลงไปในดิน แต่จะใส่โลงและผูกเชือกก่อนจะเอาไปแขวนไว้บนต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะโลงที่ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำเพราะหากไม่ทำเช่นนั้นมันก็จะออกมาอาละวาดอย่างที่พวกเขาเพิ่งจะเจอมา และเมื่อมาถึงแม่น้ำบีโมกับสรีก็ต้องนั่งเรือต่อเพื่อไปยังหมู่บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปภายในป่าโดยมีอัมปองที่เป็นเลขาของหมู่บ้านมาคอยต้อนรับ ซึ่งในระหว่างทางก่อนจะถึงตัวหมู่บ้านทั้งสองก็ได้เจอกับหญิงแก่และชายแก่คู่หนึ่งที่มีท่าทางไม่น่าไว้วางใจและน่าขนลุก และนอกจากนั้น ทั้งสองยังได้เห็นโลงไม้หลายสิบโลงห้อยระโยงระยางอยู่ตามต้นไม้หลายสิบต้นเป็นไปตามเรื่องราวที่พวกเขาเพิ่งจะได้ฟังมา และนอกจากประเพณีที่ดูแปลกแล้วผู้คนภายในหมู่บ้านก็ดูแปลกไม่แพ้กัน ทุกคนดูไม่เป็นมิตรไม่ต้อนรับ ราวกับรู้ว่าพวกเขาเป็นใครและไม่อยากให้พวกเขาเข้ามาภายในหมู่บ้าน และเพียงไม่นานทั้งสองก็ได้เจอกับครูใหญ่ของโรงเรียนที่บีโมตั้งใจย้ายตัวเองเข้ามา ซึ่งครูใหญ่นั้นแตกต่างจากคนภายในหมู่บ้านเขายิ้มแย้มและต้อนรับทั้งสองคนเป็นอย่างดีก่อนจะพาทั้งสองไปยังที่พักที่เป็นบ้านไม้เก่าๆพร้อมกับเล่าให้ฟัง ว่าหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ผู้คนที่หวาดกลัวโรคระบาดก็ได้ย้ายหนีออกจากหมู่บ้านไปจนเกือบหมด จึงทำให้ในตอนนี้ภายในโรงเรียนมีนักเรียนเหลืออยู่แค่เจ็ดคนเท่านั้น และเมื่อถึงเวลาอาหารเย็น ครูใหญ่ก็ได้ชวนสรีที่ดูเหมือนจะอยู่บ้านเฉยๆช่วยมาสอนเด็กๆกับบีโมจะได้ไม่เหงา ซึ่งตัวสรีเองนั้นก็อยากจะทำเช่นกัน แต่ในขณะที่กำลังกินข้าวเย็น อยู่ๆครูใหญ่ก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับจานข้าวและโยนเม็ดข้าวที่อยู่ในจานออกไปนอกหน้าต่าง ก่อนจะหันมาเล่าให้ทั้งสองคนได้ฟังว่า มันเป็นธรรมเนียมของคนที่นี่ เมื่อกินข้าวเสร็จจะต้องแบ่งอาหารให้คนที่อยู่รอบๆกินด้วย ซึ่งก่อนที่ครูใหญ่จะกลับ บีโมก็ได้เล่าให้ฟังว่าระหว่างทางพวกเขาได้เจอกับคนแก่สองคนที่ท่าทางไม่ปกติ ครูใหญ่จึงได้บอกกับบีโมว่าสองคนนั้นมีชื่อว่าบือทลังและทำปี โดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็เป็นคนปกติ แต่หลังจากที่ลูกของพวกเขาหายตัวไปทั้งสองก็เริ่มพากันทำพิธีแปลกๆรอบหมู่บ้าน จนทำให้ทุกคนภายในหมู่บ้านพากันเชื่อว่า เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นมันเป็นผลมาจากมนต์ดำของพวกเขาทั้งสองคนในคืนนั้น บีโมก็ได้ยินเสียงบางอย่างกำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่รอบตัวบ้าน ซึ่งเขาก็พยายามหาที่มาของเสียงอยู่พักใหญ่ จนเมื่อเขาตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู มันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับตัวเขาเป็นคนเปิดประตูเชิญให้มันเข้ามาในบ้าน และนั่นมันก็ทำให้เขาได้เห็นยายแก่ทำบีกำลังจับท้องของสรีผู้เป็นเมียพร้อมกับสวดบางอย่างก่อนจะหายตัวออกไปจากบ้าน ในเช้าวันถัดมาทั้งสองได้เล่าเรื่องที่เจอให้ครูใหญ่ได้ฟัง แต่ครูใหญ่กลับบอกทั้งสองว่าไม่ต้องคิดมากยายเฒ่าทำปีนั้นเป็นเพียงคนสติไม่ดีแต่ก็ไม่มีพิษภัยอะไรที่จะต้องกลัวเพราะเธอไม่เคยทำร้ายใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว จากนั้นครูใหญ่ก็พาทั้งสองไปเจอกับครูคนอื่นๆรวมไปถึงนักเรียนที่เหลือทั้งเจ็ดคน แต่เพียงห้านาทีแรกที่สรีเริ่มสอนนักเรียนของเธอทั้งสามคน อยู่ๆภายในห้องเรียนจำนวนนักเรียนภายในห้องก็เพิ่มขึ้นเป็นหลายสิบคน และทุกคน ก็มีในตาที่กลวงโบพร้อมกับผิวหนังสีดำสนิท และยังมียายแก่ทำปีที่เพิ่งเจอเมื่อคืนมาแอบยืนมองอยู่ใกล้ๆจนทำให้เธอตกใจกลัว ซึ่งหลังจากนั้น ก็ได้มีนักเรียนคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะรู้ว่าสรีเจออะไรมาได้มอบหินโปร่งแสงที่ดูเหมือนเครื่องรางให้กับเธอ ตกเย็นวันนั้นสรีได้เล่าเรื่องที่เจอให้บีโมได้ฟังพร้อมกับบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่เธอก็รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา บีโมที่เห็นว่าเมียตัวเองเพิ่งจะเจอเรื่องน่ากลัวมาและกำลังอยู่ในอาการหวาดระแวง เขาก็เลยตัดสินใจทำหน้าที่สามีที่ดีที่สุดของภรรยา โดยการออกไปค้างคืนในทุ่งนากับครูใหญ่และปล่อยให้สรีที่กำลังกลัวนอนอยู่ภายในบ้านเพียงคนเดียว แต่โชคยังดีที่สรีผ่านคืนที่สองมาได้โดยไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ในเช้าวันต่อมา ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันเรื่องเครื่องราง อยู่ๆสรีก็เห็นยายแก่ทำปีที่มาพร้อมกับเสียงร้องของนักเรียนหญิงคนหนึ่ง และเมื่อพวกเขาวิ่งไปดู พวกเขาก็ได้เห็นว่านักเรียนหญิงที่ชื่อมายังกำลังถูกอะไรบางอย่างลากหายเข้าไปในรอยต่อของเพดาน พวกครูจึงช่วยกันเอาโต๊ะมาต่อและบอกให้บีโมปีนขึ้นไปช่วยมายัง และเมื่อบีโมปีนขึ้นไปเขาก็ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างคลานไปมาในความมืด ก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาหาเขาจนทำให้เขาตกลงมา พร้อมกับมายังที่ตกลงมาเช่นกันแต่อยู่ในห้องถัดไป สรีจึงรีบวิ่งไปดูมายังที่อยู่อีกห้อง แต่สิ่งที่เธอได้เห็น มันกลับเป็นเหล่านักเรียนร่างสีดำกำลังพากันรุมชี้ที่ท้องเธอพร้อมกับพูดพร้อมกันว่า เสียสละ เสียสละ วนซ้ำไปซ้ำมาจนทำให้เธอหมดสติเพราะความกลัว กลางดึกคืนนั้นสรีที่หมดสติก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเธอได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างกำลังพยายามเปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อเข้ามาในบ้าน และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีหน้าต่างบานหนึ่งมันก็ถูกเปิดออกพร้อมกับแสงไฟสีแดงและใบหน้าของหญิงแก่เหมือนที่เธอเคยเจอ สรีจึงกรีดออกมาอย่างสุดเสียงและได้แต่พูดกับบีโมที่วิ่งเข้ามาดูว่า เธอเห็นหัวลอยได้ ในเช้าวันต่อมาครูใหญ่กับชาเอนก็มาหาบีโมที่บ้าน และบอกว่าวันนี้โรงเรียนหยุดเพราะพวกนักเรียนพากันกลัวเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน บีโมก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ทั้งสองคนได้ฟัง ซึ่งทันทีที่ได้ยินชาเอนก็อุทานขึ้นมาในทันทีว่า kuyang ครูใหญ่ที่ดูเหมือนจะไม่อยากให้ชาเอนพูดเรื่องนี้ ก็ได้บอกให้บีโมกับสรีตามเขาไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อฟังเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และเมื่อทั้งสี่มาถึงบ้านของผู้ใหญ่บ้าน พวกเขาก็ได้เจอกับมีนาอูเว หมอผีวิชาแก่กล้าที่ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนพามา และทันทีที่มีนาอูเวได้เจอกับสรี นางก็ขอให้สรียื่นมือให้นางจับ ก่อนจะบอกกับสรีว่า เธอกำลังตั้งท้องใช่ไหม ไม่แปลกใจเลยที่มีเรื่องเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมกับอธิบายต่อว่าชาวบ้านที่นี่เชื่อในคำทำนาย ที่ทำนายไว้ว่าหากมีหญิงนอกหมู่บ้านเข้ามาอยู่ มันจะเป็นเงื่อนไขสุดท้ายของพิธีกรรมที่เหล่าสาวกปีศาจพยายามทำเพื่อให้ปีศาจตนนั้นมันมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง และเงื่อนไขที่ว่ามามันก็คือ ตัวอ่อนของทารกที่อยู่ในร่างของหญิงต่างถิ่น และแน่นอนว่าคนที่รอคอยการมาของเธอก็คือยายแก่ทำปี หญิงแก่ที่ทุกคนภายในหมู่บ้านเชื่อว่าเธอเป็นสาวกของปีศาจ และเมื่อพูดจบ มีนาอูเวก็ใช้ให้อัมปองเอาใบพลูของนางไปต้มเพื่อทำยา แต่ยังไม่ทันที่ยาจะต้มเสร็จ อยู่ๆสรีก็ล้มทรุดลงและตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยวพร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวนราวกับปีศาจ มีนาอูเวจึงบอกให้ทุกคนช่วยกันจับเธอไว้ ก่อนจะเอาน้ำที่ต้มจากใบพลูมาร่ายคาถาและเทใส่ปากของสรี แต่ทันใดนั้นอยู่ๆท้องฟ้าที่สว่างจ้าก็กลายเป็นมืดสนิท ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่น อัมปองที่เป็นเลขาของหมู่บ้านก็พยายามชวนทุกคนให้ไปจัดการกับยายแก่ทำปีเพื่อให้เรื่องประหลาดนี้มันจบลงโดยเร็วที่สุด แต่ในตอนนั้นครูใหญ่ก็มาห้ามเอาไว้ อัมปองก็เลยด่าสวนไปว่าแกมันคนนอก แกจะไปรู้อะไรว่าเมื่อสิบปีก่อนพวกเรากลัวกันมากแค่ไหน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านถึงกับพูดไม่ออก และยอมตามอัมปองกับพวกไปยังบ้านของยายแก่ทำปีเพื่อหยุดเรื่องราวตามคำทำนายก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แต่ในระหว่างทาง บีโมสรีและครูใหญ่ที่มาด้วยกัน ก็ได้เจอกับทินเกนหนึ่งในครูที่เป็นคนทำเครื่องรางให้กับนักเรียน บีโมจึงพยายามขอเครื่องรางจากเขา แต่เขาก็ไม่ยอมให้โดยบอกว่าเขานั้นไม่ได้เป็นคนทำมันเป็นเพียงคนที่รับมันมาเพื่อแจกจ่ายให้กับนักเรียน ในตอนนี้เขามีแค่ปอยผมของ kuyang ที่เขาตัดมันมาได้ขณะที่มันกำลังกินลูกและเมียของเขาเมื่อสิบปีก่อนซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ kuyang เข้ามาหาผู้ครอบครอง บีโมที่เห็นว่าในตอนนี้ลูกและเมียของตัวเองกำลังเป็นเป้าหมายของปีศาจโดยไม่มีเครื่องรางหรือสิ่งป้องกันใดๆเลยแม้แต่อย่างเดียว เขาจึงตัดสินใจจะหนีออกไปจากหมู่บ้านในขณะที่คนอื่นๆกำลังวุ่นวายอยู่กับยายแก่ทำปี แต่เมื่อถึงเวลาเจ้าของเรือข้ามฟากกลับไม่ยอมออกเรือให้เพราะกลัวจะกลายเป็นเป้าของปีศาจที่กำลังจะมา บีโมจึงได้พาสรีกลับมายังบ้านพัก และขอให้ทินเกนทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเมียกับลูกของเขา ทินเกนจึงได้บอกให้ทั้งคู่อยู่แต่ในบ้านห้ามออกมาจากตัวบ้านเป็นอันขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยที่เขาจะเอาสิ่งที่ป้องกัน kuyang ได้มาล้อมบ้านเอาไว้ให้ ซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ทั่วทั้งตัวบ้านก็สั่นสะเทือนราวกับโดนเขย่าเสียงกระแทกดังสนั่นราวกับว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกมันกำลังพยายามจะเข้ามาหาพวกเขาที่อยู่ภายใน ในเช้าวันต่อมา บีโมกับสรีก็รีบเก็บข้าวของและตรงไปยังท่าเรือ แต่เมื่อมาถึงทั้งสองกลับพบว่าเรือลำเดียวที่เป็นทางออกสู่โลกภายนอกมันได้ถูกใครบางคนราดน้ำมันและเผาเรือจนพังยับเยิน และในชั่ววินาทีนั้นสรีก็ได้เห็นยายแก่ทำปีแฝงตัวอยู่กับชาวบ้าน ก่อนที่เธอจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งเหมือนกับคนโดนผีสิงและหายตัวไปจากบีโมในชั่วพริบตา บีโมวิ่งออกตามหาทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนรวมไปถึงที่ที่เคยไปทุกที่ก็ยังหาไม่เจอ แต่อยู่ๆมายังที่เคยโดนปีศาจเล่นงานก็ปรากฏตัวขึ้นและชี้ไปที่พงหญ้าข้างโรงเรียน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้บีโมได้เห็นเสื้อผ้าของสรี ที่ถูกทิ้งเอาไว้พร้อมกับสร้อยคอของอัมปอง เขาจึงรีบตรงไปที่บ้านของอัมปองในทันทีและตะโกนถามว่าเมียของเขาอยู่ที่ไหน แต่อัมปองกลับไม่ได้มีท่าทีเหมือนปกปิดอะไรเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ว่าอัมปองจะพูดยังไง บีโมที่กำลังโกรธจัดก็พุ่งเข้าไปทำร้ายอัมปองแบบไม่ลืมหูลืมตา จนทำให้เขาเกือบจะโดนเอาดาบฟันตายทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง เพราะโชคยังดีที่ผู้ใหญ่บ้านกับมีนาอูเวมาห้ามไว้ทัน และหลังจากที่สืบสาวราวเรื่องบีโมก็ได้รู้ว่าสร้อยที่เขาเห็นมันไม่ใช่ของอัมปอง แต่มันเป็นของทินเกน คนที่ไม่ยอมให้เครื่องรางกับเขาคนที่บอกให้เขารอออกเรือในตอนเช้า และเป็นคนที่ดูเหมือนจะมีความแค้นกับ kuyang มากที่สุด ซึ่งมันก็ไม่สมเหตุสมผลถ้าหากเขามีความแค้นกับ kuyang เขาจะทำเรื่องแบบนี้กับสรีไปทำไม และในขณะที่ทุกคนกำลังพากันสงสัยมีนาอูเวก็บอกให้ทุกคนรีบออกไปหาตัวสรีแล้วค่อยกลับมาจัดการกับเรื่องของชินเกนในภายหลัง มีนาอูเวจึงเริ่มทำพิธีหาตำแหน่งของสรี โดยใช้บีโมและสร้อยของชินเกนเป็นสื่อกลาง ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าตอนนี้ตัวของสรีอยู่ภายในป่าและพากันเดินตามไปยังเส้นทางที่มีนาอูเวบอก แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินไปตามเส้นทาง บีโมกลับได้ยินเสียงของสรีดังมาจากอีกฝั่ง เขาจึงรีบวิ่งไปตามเสียงนั้นโดยที่ไม่บอกใคร ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขาได้เจอกับสรีจริงๆแต่เป็นสรีที่อยู่ในสภาพหมดสติ บีโมที่ไม่ทันได้คิดสงสัยก็รีบเรียกให้ทุกคนมาช่วยกันพาสรีกลับไปยังหมู่บ้าน และเมื่อมาถึงมีนาอูเวก็บอกว่าตอนนี้สรีกำลังโดนสะกดจากปีศาจร้ายที่ต้องการตัวเธอเพื่อพลังของมัน นางจึงบอกกับทุกคนว่านางจะเป็นคนช่วยสรีเอง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ลงมือ มีนาอูเวก็สัมผัสได้ว่าในตอนนี้ ยายแก่ทำปีกำลังจะเข้ามาแย่งเอาตัวของสรีไป นางเลยสั่งให้ทุกคนออกไปนอกบ้านและช่วยกันป้องกันยายแก่ทำปีที่มาในร่างของ kuyang ไม่ให้เข้ามาแย่งตัวสรีไปขณะที่นางกำลังทำพิธี ผู้ใหญ่บ้านที่เห็นว่าในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจะบานปลายใหญ่โต เขาเลยตัดสินใจว่าจะบุกเข้าไปยังบ้านของบืออลังและทำปีเพื่อจัดการให้เรื่องราวที่กำลังวุ่นวายนี้มันจบลง แต่ก่อนที่พวกเขาจะไป มีนาอูเวได้บอกกับบีโมว่าคนที่จะจัดการกับปีศาจตนนี้ได้มีแค่คนเดียว นั่นก็คือบีโมที่เป็นบิดาของทารก พร้อมกับยื่นมีดอาคมจากแท่นบูชาให้กับเขา โดยบอกว่าเขาจะต้องใช้มีดเล่มนี้จัดการกับร่างของทำปีก่อนที่หัวมันจะกลับมา และแน่นอนว่าเพื่อปกป้องลูกเมีย บีโมกับครูใหญ่และผู้ใหญ่บ้านก็ตรงเข้าไปที่บ้านของทำปีตามที่มีนาอูเวบอก แต่เมื่อพวกเขามาถึงโดยอาคมที่แก่กล้าของยายแก่ทำปีพวกเขาจึงทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ขยับตัว และในตอนนั้นยายแก่ทำปีก็เริ่มพูดกับทั้งสามคนว่า พวกข้ากำลังพยายามปกป้องเจ้าอยู่ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ข้าคนเดียวที่เป็น kuyang และ kuyang อีกตนนั้นมันก็คือมีนาอูเวที่พวกเจ้าเคารพนับถือคนที่สั่งให้พวกเจ้าทั้งสามคนมาจัดการข้า พวกเจ้า กำลังโดนนางปีศาจนั่นหลอกใช้ จากนั้นยายแก่ทำปีก็ได้เผยร่าง kuyang ให้ทั้งสามคนได้เห็นแบบเต็มๆตา และค่อยๆลอยเข้ามาประจันหน้ากับบีโม ก่อนที่จะพูดกับเขาว่า แท้จริงแล้ว ผู้ที่ต้องการทารกในครรภ์จากหญิงสาวต่างถิ่นตามคำทำนายมันก็คือนางแม่มดมีนาอูเวที่เป็นสาวกของปีศาจและอยากจะกลายเป็นปีศาจเต็มตัวซะเอง และเมื่อพูดจบยายแก่ทำปีที่อยู่ในร่างของ kuyang ก็ตรงเข้าไปหามีนาอูเวเพื่อหยุดยั้งปีศาจตัวจริง ในตอนนั้นบืออลังที่เป็นสามีของยายแก่ทำปีก็ได้คลายมนต์สะกดให้กับทั้งสามคน และบอกให้บีโมรีบกลับไปช่วยลูกเมียของตัวเองให้เร็วที่สุด อีกด้านมีนาอูเวที่อยู่กับสรีตามลำพังมันก็ได้เผยธาตุแท้ออกมา ว่าแท้จริงแล้วยาต่างๆที่นางเคยให้สรีกินรวมไปถึงพิธีกรรมต่างๆมากมายที่ผ่านมา มันล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการเซ่นสังเวย และการที่สรีถูกเอาตัวไปซ่อนมันก็เป็นฝีมือของทินเกนที่รู้ความจริง และพยายามพาตัวเธอไปซ่อนให้พ้นจากเงื้อมือของมีนาอูเว อีกทั้งการสั่งให้ชาวบ้านช่วยปกป้องนั้นมันก็เพื่อป้องกันไม่ให้ยายแก่ทำปีมาขัดขวางพิธีของนาง นอกจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดเมื่อสิบปีก่อนมันก็เป็นเพราะมีนาอูเว พยายามทำพิธีแบบเดียวกันนี้แต่ไม่สำเร็จ นั่นก็เพราะยายแก่ทำปีมาคอยขัดขวางเธอเอาไว้ ในครั้งนี้เธอจึงเริ่มแผนการใหม่ด้วยการปล่อยข่าวว่าบือทลังและทำปีเป็นคนที่ใช้วิชาคุณไสยมนต์ดำและตัวนางก็เป็นคนช่วยชาวบ้านในการแก้ไขเรื่องเลวร้ายมาโดยตลอด ทั้งๆที่ความจริง เรื่องราวทั้งหมดนางเป็นคนสร้างมาตั้งแต่ต้นจนจบ และการที่ยายแก่ทำปีมาจับท้องของสรี มันก็คือการร่ายมนต์คุ้มกันให้กับเด็กภายในท้อง นั่นจึงทำให้ในตอนที่สรีกินยาของมีนาอูเว มนต์คุ้มกันที่ยายแก่ทำปีร่ายเอาไว้มันก็เลยจำแลงร่างเป็นปีศาจมาคอยคุ้มกันสรี แต่ถึงอย่างนั้น มนต์คุ้มกันของทำปีก็ถูกคลายออกในท้ายที่สุด ก่อนที่มีนาอูเว จะพูดกับสรีด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ปกป้องเธอกับลูกอีกต่อไปแล้ว นางหญิงสาวต่างถิ่น ขณะเดียวกัน ทินเกนที่แท้จริงแล้วเป็นสาวกของทำปีก็เข้ามาเอาสิ่งป้องกันทั้งหมดที่อยู่รอบตัวบ้านออกไปเพื่อเปิดทางให้ยายแก่ทำปีเข้ามาขัดขวางพิธีกรรมของปีศาจ แต่หลังจากนั้นเขาก็โดนอัมปองและชายเอนเข้ามาขัดขวาง เขาเลยพยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งคู่ได้ฟัง และบอกให้ทั้งสองมองเข้าไปในบ้านจะได้รู้ความจริง แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสามคนจะได้ทำอะไร มีนาอูเวที่ไหวตัวทันก็โผล่ออกมาจากความมืดและจัดการพวกเขาจนสิ้นใจ แต่เมื่อนางย้อนกลับมาทำพิธีต่อ ยายแก่ทำปีที่อยู่ในร่างของ kuyang ก็พุ่งเข้ามาเล่นงานและขัดขวางพิธีกรรมของนางเอาไว้ได้ทัน แต่นั่นมันก็ทำให้บ้านที่สรีอยู่เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา จนทำให้บีโมที่เพิ่งจะย้อนกลับมาเจอเข้าใจว่าเมียและลูกของตัวเองนั้นอยู่ในกองไฟ ก่อนจะตรงเข้าไปทำร้ายทินเกนที่กำลังบาดเจ็บเพราะยังคงเข้าใจว่าทินเกนนั้นเป็นสาวกของปีศาจมีนาอูเว จนเมื่อเขาได้ยินเสียงเรียกของสรีและเห็นว่าเธอไม่ได้อยู่ในกองไฟจากการช่วยเหลือของทินเกนที่ตัวเขาเพิ่งจะทำร้ายไป มันก็ทำให้เขาได้สติกลับคืนมา ทินเกนที่กำลังร่อแร่ก็ได้มอบเส้นผมของมีนาอูเวให้กับบีโม และบอกให้เขารีบใช้สิ่งนี้นำทางไปหาร่างจริงของมีนาอูเวเพื่อกำจัดปีศาจร้ายตนนี้และจบเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งในระหว่างนั้น ยายแก่ทำปีและมีนาอูเวก็กำลังต่อสู้กันขณะอยู่ในร่างของ kuyang บีโมเลยใช้โอกาสนี้เดินลึกเข้าไปในป่าตามทางที่เส้นผมของมีนาอูเวชี้ไป จนได้เจอกับร่างที่ไร้หัวของมีนาอูเว เขาก็เลยใช้มีดอาคมของนางปีศาจที่เคยบอกให้เขาใช้มันจัดการกับทำปีกระหน่ำเข้าไปที่ร่างของมันแบบไม่ยั้งด้วยความแค้น จากนั้นก็ลากร่างนั้นกลับมาโยนเข้ากองไฟ ขณะเดียวกัน ยายแก่ทำปีที่มีพลังน้อยกว่าตามสังขารก็ถูกมีนาอูเวสยบลงได้ในเวลาไม่นาน แต่ก่อนที่มันจะตรงเข้ามาทำร้ายสรีและบีโมร่างของมันที่อยู่ในกองไฟก็เริ่มทำให้มันอ่อนแรง ทินเกนก็เลยตะโกนบอกให้บีโมใช้จังหวะนี้ที่มันกำลังอ่อนแอทำลายหัวใจของมัน ซึ่งบีโมก็ไม่รอช้าเขารีบคว้าก้อนหินที่อยู่ใกล้มือกระหน่ำทุบเข้าไปที่หัวใจของมันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนสรีผู้เป็นเมียต้องเข้ามาห้ามและบอกให้เขาหยุด และแน่นอนว่าเมื่อหัวใจถูกทำลาย มีนาอูเวก็สิ้นฤทธิ์ไปพร้อมกับกองไฟที่ดับลง หลังจากนั้นหกเดือนต่อมา สรีและบีโมก็ยังคงเป็นครูในหมู่บ้านนี้ต่อยังมีความสุข และดูเหมือนว่าเบืออลังและทำปีก็ยังคงคอยมองและคอยปกป้องพวกเขาอยู่เช่นเดิมถึงแม้ว่าร่างกายของทั้งคู่จะได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว เรื่องราวทุกอย่างถูกคลี่คลาย ชาวบ้านทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข ไร้ซึ่งความกลัวไร้ซึ่งความหวาดระแวงต่อคำทำนาย โดยที่ไม่เคยมีใครคิดสงสัย ว่านางปีศาจที่พวกเขากำจัดมันไป มันไม่ได้ถูกกำจัดออกไปไหน เพียงแต่ มันรอโอกาสครั้งใหม่ ที่จะกลับมา จบ